ก็ คลิปนี้จะเปลี่ยนเป็นไอ้ Roblox มั่ง อ๋อแบบนี้ก็ น่าจะมีคนเล่นอยู่แหละ50คน น้อยน้อย และอย่างแรกที่จะเอาไปสู้บอส คือหนึ่งคือไอ้นี่ไอ้แรดนี่ แรดหรือว่าหนูนั่นเอง ถ้าถามว่าหนูนี่มันซื้อมาจากไหนก็คือนี่จากโจเซฟ ไอ้ตรงประตูเนี่ย มันจะมีอยู่3ตัว ไอ้ อิกกี้มันจะ ใช้ stand แบบว่าตบมือมันแบบว่า ก็คือตบมือนั่นแหละ มนุษย์เราตบมือไง stand มันก็ตบมืองั้น แล้วก็ไอ้นกนี่มันจะเป็นนกปล่อยน้ำแข็ง ถ้าถามว่าอยากจะได้นกปล่อยน้ำแข็งทำไงนี่ ก็คือ I want to spawn ก็คืออันเนี้ย อันแรกก็คือขนนกอันที่สองก็คือกาแฟที่ แล้วก็ดู rate drop ว่ามัน drop จากที่ไหน ขนนก drop จาก DO 10% drop จาก DO Royal Guard เวล180 0.5% Lord of Vampire 39% ถ้าเป็น Coffee โจเซฟ 20% ก็เอามาเสกตรงนี้ แล้วก็ถามว่าจุดเกิดมันอยู่ไหนบ้างจุดเกิดของนก กับอิกกี้ก็ นกจะเกิดตรงนี้นี่ข้างบนตรงนู้น1จุดข้างหน้าอีก2จุด อันนี้ตรงนี้1ไอ้2เนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงนี้อีก3แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงแถวปราสาท แถวปราสาทมันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ย ประมาณสักตรงนี้ มันจะขึ้นเป็นหลอดเลือดสีเขียวๆ ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนจุดต่อมาก็จะเป็น ไอ้นี่ นู่นข้างบนนู้น นู่นไอ้ตรง บ้านที่เป็นหลังคาเขียวๆตรงนู้นเนี่ย ตรงนี้มันมีเสายื่นมาแหลมๆตรงนั้นเนี่ย นั่นแหละอีกหนึ่งจุด และจุดสุดท้ายก็จะเป็นของ เกาะหิมะ เกาะหิมะก็อยู่ตรงมันข้างบนนู่น มันก็จะบินมาหาเรื่องเนี่ยท่าน นี่อยู่มาสักตรงนั้น และส่วนของที่จะใช้ไปสู้กับบอส ก็ฮาร์มอนของซีซ่า แล้วก็คิงคิมสัน ไอ้แรดก็คือต้องกดเปิดไว้ตลอด นี่กดเปิดอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็โจมตีบอสให้ มี2วิธีให้เลือกนะวิธีตีบอสเนี่ย อ๋อแล้วอีกอย่างไอ้2ตัวเนี่ยมันสามารถที่จะ เอาจาก ร้านขายสแตนตรงนี้ได้ เพราะว่า D4C น่าจะ15 ล้าน แล้วก็ไอ้นี่ก็15 ล้านเหมือนกัน แนะนำให้ใช้เป็นคิงคิมสัน แล้วก็ไอ้ ซีซ่าฮาร์มอน ส่วน stat ก็จะเป็น นี่ damage ประมาณนี้ แล้วก็ เลือด300ก็คือเลือด 40,000 เนี่ย เลือด 40,000 41,000 แล้วก็ stamina 300 สู้บอสมันจะมี อย่างหนึ่งคือใช้ trick อย่างที่สองก็คือสู้ตรงๆ แต่ถ้าใช้ trick จะนานหน่อย เดี๋ยวลองไปดูในเกมดูแล้วกันว่ามันจะทำยังไงวิธีแบบใช้ trick นะ อันนี้จะเป็น trick ที่ง่ายเลยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วพอเข้ามาแล้วแนะนำให้เปิดโหมด ปิด แสงเงาแล้วก็เปิด fast mode ก็คือ มันจะทำให้ ดวงตาเนี่ยโฟกัสได้ดีขึ้น เพราะว่าไม่งั้น มันจะทำให้มืดเกินไป แล้วพอมาอย่างนี้ รอบอสมันเดินมา เปิดหนูนะ เปิดหนูแล้ว แล้วมายืนเนี้ย เดี๋ยวไอ้อันนี้เดี๋ยวมีวิธีบอกวิธีรับมือ เห็นตรงนี้ไหม ตอนแรก ตอนแรกบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นหญ้า มันเป็นหญ้ามันคือน้ำ อันเนี้ย ลงไปก็คือจะเจ็บ แต่ทำไมรอบนี้มันไม่เจ็บ ก็ไม่รู้เว้ย แต่มันคือน้ำอะเอาง่ายๆ เพราะงั้นก็อย่าหาไปโดน นี่แหละคือวิธีที่ง่ายสุดก็คือ ปล่อยให้หนูมันตีไปเดี๋ยวหนูมันก็ตีจนตายเองเนี่ย แล้วก็กดฟองสบู่ซีซ่าไป เห็นว่าวิธีนี้ง่าย แต่มันอาจจะลำบากนิดนึง ทางให้ดีก็คือเปิด King Crimson พอมันกดโยนปุ๊บให้กดกระโดด ตอนมันกดท่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือแนะนำให้กดกระโดดตลอดเวลา แต่กดกระโดดเนี่ยต้องกดกระโดดแบบว่าค่อยๆเนี่ยแบบว่า ตลอดเวลาแต่ค่อยๆกระโดด แล้วก็ต่อยๆไป จริงๆก็กะจะลงโหมด hard แหละแล้วก็กระโดด เห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีติดนิดนึงแล้วพอติดปุ๊บ กดกระโดดปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งออก แล้วก็รอไป เนี่ยและยิ่งตอนที่มันคั่งเปิดโหมดคั่งเนี่ย วิธีแบบแรกอาจจะใช้ได้ง่ายกว่า จริงๆจะลงโหมด hard เลยแต่ว่ามันลงไม่ได้เพราะว่า ตอนโดน cutscene วาโมก็คือ ไม่รอด บอสต้นท้ายอาจจะยากนิดนึง ยังไงภาพกูมันดู ยิมสันกูมันดูโอ้โหสมจริงขนาดนี้มั้ย แนะนำให้มันยืนไกลๆมันนิดนึง โดนหลบ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยต้องหลบให้ได้ รอมันกดปล่อยเลื่อนเงี้ยแล้วก็กดใช้ไปเลย ถ้ามันกดงี้แล้วแล้วเลือดจะหมดกดยิว รอมันเดินมา กดไอ้กด skill V ก็รอไป เนี่ยเห็นป่ะไอ้ skill เมื่อกี้เนี่ยต้องหลบให้ได้มันจะช้าไอ้ skill เมื่อกี้เนี่ย ถ้าหลบไม่ได้ก็เรียบร้อย เห็นว่า ลงไปตรงนี้มันจะโดนหนามแทง เพราะงั้นก็อย่าหาไปลงนะ แล้วก็รอ มึงจะทำอะไรกู ต่อยเรียบร้อย ส่วนไอ้แบบนี้อาจจะ มันก็จะง่ายหน่อย แต่ก็จะยากนิดนึง ประมาณสักกลางๆนั่นแหละ ตัวนี้จะกลางๆ แต่ cutscene มึงนานมาก กูไม่ชอบ cutscene เร็ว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 หน่อยเร็วหน่อยเร็ว คลิปไม่ได้แล้ว กด King Crimson ทิ้งไว้ตลอดนะ แล้วพอ มาตรงนี้ให้รีบกด skill หลบหลีก แล้วก็รีบต่อย เพราะแม่งไอเนี่ยมันเหลี่ยมมันจะกดตั้งแต่เข้าเกมมาแล้วล่ะ แล้วกด skill V แล้วก็ยืนรอมันไป รอ skill T cooldown เสร็จ ที่ว่า skill C นะ skill เนี่ย รอมัน cooldown และกด V อีกทีหนึ่ง หลังจากที่มันต่อยเสร็จ V แล้วก็ T แล้วพอหลังจากนี้ แนะนำให้กด skill V แต่ว่าไม่มีให้กด หรือไม่ก็หลบหลังหินอย่างนี้ก็ได้ หลบหลังหินมันจะมีโอกาสได้ มันจะมีโอกาสโดนน้อยกว่า แล้วเด็กแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะลงมา ตัวหน้ามั้ง ไม่ก็ตัวหลัง รอบนี้ลงมาแล้ว เข้า cutscene อ๋อ แล้ว cutscene นั้นเนี่ย มันก็จะไม่สามารถหลบหรืออะไรได้ แล้วอีกอย่างโดยเฉพาะโหมด hardcore ตายแน่นอน เอางั้นครับ เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว skill โดยรวมนะ cutscene นั้นเนี่ยนะ เป็นนาทีเลยเนี่ย เอาแล้ว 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 เร็ว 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 เร็วหน่อยเถอะ โอ้โห นานจัดเลยอ่ะ โอ้โห อ๋อ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ระวังหวัดกันด้วยแล้วกัน เพราะว่า ผมอยากหายจากหวัดเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มจะหน้าหนาวแล้ว โดยเฉพาะภาคเหนืออะไรเงี้ยนะ โอ้โห แต่แปลกนะ กูอยู่กลางนะแม่งไม่เย็นมากเว้ย แต่ดันเป็นหวัดซะได้ เพราะงั้นก็ต้องรอให้มันกด ระเบิดใส่ตัว มาแล้วระเบิด เอ้า อะไรวะ เอ้า กูยังไม่ตายสักรอบเลย อะไรวะ กูยังไม่ตายแม่งสักรอบเลย แม่ง โอ้โห มันกลายเป็นโหมด hardcore ได้ไงเนี่ย แต่ต้อง report ไปยัง GM แล้ว โอ้โห สุดยอด ต้องมานั่งเล่นใหม่ โอ้ ปวดหัว โอ้ย เรียบร้อยแล้ว แจ้ง แอดมินประเด็นดิสแล้ว ทีเนี้ย เหลือแอดมินจะต้องมาแก้แล้ว แปลกนะเกมนี้ โอ้โห ไม่ดีแมปเนี่ย โอ้โห แก้อะไรไม่ขาดสักทีเนี่ย อ๋อและอีกอย่างไอ้หนูตัวเนี้ยมันก็เอาไป sell ได้เหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็คือกด sell มันไปเลย แล้วก็ rebirth ก็ครบทุกรอบเลย rebirth ครบทุกรอบ โอ้ย อันเนี้ยถ้าทำวิธีพวกเนี้ยมันก็จะง่าย แต่ตอนเนี้ยโอ้โห กูต้องมา solo boss ใหม่อีกรอบโต แล้วตอนเนี้ยบอสมันก็ค้างนะแป๊บนึงรอ เอาแล้วเอาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว skill เอามือลงพื้นงี้ให้หลบ แล้วพอ skill แบบว่าพ่นเลือดงี้ เข้าไปต่อย แต่แนะนำให้รอไอ้วามูเนี่ยมันกด skill แบบเมื่อกี้ก่อน skill ว่าจับหัว แล้วก็หลบ ฮิวเลือด พอแล้วอย่างหนึ่งมาเก็บเลือดไอ้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ไหนว่าเลือดแม่งอยู่นู่น เฮ้ยทำไมมันย้ายไปไกลวะเนี่ย กูต้องเข้าไปให้มันตีใช่ไหมเนี่ย แม่งเบื่อจัดเลยโอ้โห ติดดีมาก พอเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวแม่งจะจับกูแล้วก็เหวี่ยงนะดีมาก มึงไม่มีท่าอื่นแล้วเหรอถามจริง กด skill ไอ้ bubble ฟองสบู่เนี่ยไป เรียบร้อย แล้วก็รอ ไอ้ตัวนี้จะข้ามนะ มาดูกันอีกสักรอบว่ารอบนี้ bug ไหม ถ้า bug กูไม่ไอ้นี่แล้ว กูลงคลิปทันทีเลยนะ กูไม่ถ่ายใหม่นะ กู ถือว่าลง2รอบแล้ว รอบแรกบั๊ก รอบ2บั๊ก รอบ3กูไม่เอาแล้ว รอบแรกได้ รอบ2กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อว่ารอบ3มึงจะไม่บั๊ก กูว่าบั๊กเหมือนเดิม แต่ถ้ารอบนี้ไม่บั๊ก แปลว่ารอบ3ก็ปกติ อ่ะ กูให้โอกาสมึงนะ ถ้ารอบนี้กูบั๊กอีกนะ โอเค ไม่บั๊ก แต่รอบนี้กูก็ต้องห้ามตายแล้วดูทรง ส่วนการสู้กับไอ้นี่ก็อาจจะยากนิดนึง คาร์ก เคน พูดเล่น แม่งคาร์กเคนมันซูเปอร์แมน เอาแล้วคนบ้า พูดนะแม่งจะมีเนี่ยพวกคนบ้าเนี่ยที่แม่งจะใส่ชุดประมาณเนี้ย ทั้งชีวิตกูไม่เคยเห็นคนที่ไหนใส่ชุดแบบนี้ ในเรื่องนี้แม่งมีเดี๋ยวคนบ้า อันติ แนะนำให้วิ่งหนีไปจากค้างหน่อย แนะนำให้วิ่งแบบว่า ไปไกลส้นตีนค้างอะ ประมาณนี้ แล้วกด skill V เหมือนเดิม รอหน่อย กดที เพราะว่าหลังจากเนี้ย skill V มันก็จะ cooldown เสร็จทัน ไอ้ยมึงเก่งมากอะมึงใช้นักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวกูอยู่ไหน เอ๊ะมึงนี่จะเล่นเหลี่ยมจะเล่นเหลี่ยมเหรอไม่เนียน บอกไว้นะฉาก cutscene อะม้าแม่งชนแล้วแม่งเก็บซะด้วย มึงจะเล่นเล่จะเล่นเหลี่ยมกับกูโถดีนะกูก็มีเล่เหลี่ยมเหมือนกูเหมือนกันว่ะ แหมดีนะกูมันก็มีเล่เหลี่ยมเหมือนกู นี่พอๆกูอะตรงเนี้ย และหลังจากนี้ ใครที่คิดว่ามันง่ายก็คือง่ายแต่ถ้าคิดว่ามันยาก ก็ยาก อุ้ยนานเว้ยเฮ้ย มาแล้ว แม่งเหมือนกูดูคนบ้าใส่หน้ากากอะ เอาแล้ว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 ไงดี Ultimate Life Form QT หลังจากทีปุ๊บก็ต่อยต่อยต่อย ต่อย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 แล้วก็ต่อย แล้วก็ skill V ต่อยจนคิดว่าพอมาแล้วก็กด แนะนำให้มายืนตั้งประมาณเดี๋ยวนี้ รอบอสมันเข้ามาใกล้ก่อน กดที่ แล้วก็ต่อย ดีนะมึงเป็นแค่บอทไม่ใช่คนแบบกู แล้วลองกดทีดูนะ โอ้ยเหี้ย กด V กด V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  shit โอ้ Jesus ทำไมรอดเลยพระเจ้า ไม่กูจะเก็บไง งั้นก็ไปบวกกันตรงกลางดีกว่ามา มึงมานี่ ปิดโหมด กดที เฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้เหรอ บ้านไม่สอนเหรอไอ้เหี้ยอย่าเล่นเหลี่ยมกับคนอื่นอ่ะ เรียบร้อยชนะ ไอ้เหี้ยนี่บ้านไม่สอน บ้านไม่สอนแม่งอย่าเล่นเหลี่ยม มึงเหลี่ยมทุกจุดเลยอะ เรียบร้อยกูก็ชนะมา หวาย สมหน้ามึงแพ้แล้วกู มึงแพ้กูแล้ว เรียบร้อย เป็นไงง่ายไหม ง่ายไม่ง่ายไม่รู้แหละ แต่โอ้โห อ๋อแต่ลงอันนี้ไม่ได้ เกมแม่งบั๊กโคตรโคตรเลย โอเค คลิปนี้ก็จบแล้ว โดยรวมเซตพวกนี้ แล้วก็สแตทก็ รีเบิร์ตครบจนหมด โอเค เรียบร้อย จบ